ฝนตกมาหนักๆเลยตลอดทาง ตอนนี้อยู่ที่ถนนบางนาตราด หลบ วิ่ง ลู่ใน ใต้ ทางด่วนบูรพาวิถี ฝนตกหนักมาก เทมาจากบางนาเลย แต่ดีหน่อยรถไม่ค่อยติด รถมีน้อยคงจะจอดหลบฝนกันเพราะว่าฝนหนัก ปกติเวลาอย่างนี้นี่รถแน่นถนนเลย เนี่ยจะสองทุ่มแล้ว บรรยากาศยามค่ำคืน ถนนบางนาตราด ตกมาตลอดสายเลย เนี่ยพอออกมาเลนนอก แบบน้ำขังเจิ่งเลย พอดีข้างหน้าจะเป็นที่กลับรถ เลนขวาเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุบ่อย อุบัติเหตุเช้ากลางวันเย็นดึก ทุกวัน ที่กลับรถตรงนี้ คือถ้าคนไม่ชินทางเนี่ย ก็จะห่อแนบไปทางเลนขวา ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ รถที่กำลังจอด เนี่ยข้างหน้าแล้วก็นี่จอด ไม่รู้น่าจะเกิดอุบัติเหตุเหมือนกันเนี่ย เพราะว่ามีรถฉุกเฉินวิ่งตามหลังมา ชนอุบัติเหตุจริงๆด้วย เห็นไหมผมพูดยังไม่ขาดคำเลย ที่ตรงนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก โหมายังไงเนี่ยชนเละเลย เนี่ยคือ สภาพของ คนใช้ถนนใช้รถ กลางค่ำกลางคืนต้องชินทาง ถ้าไม่ชินทางถ้าไม่รู้ทางนี่ก็ อย่าพยายามที่จะขับเร็ว เส้นบางนาตราดนี่รถวิ่งเกินร้อยทั้งนั้น แล้วก็ ทางกลับรถก็ ไม่หัก ไม่หักเลนไม่เลี้ยว คือไม่ไม่ทำเลน เว้าเข้าไป มันเป็นเลนตรงที่วิ่งตรงมาเลยแล้วก็อยู่ๆก็กลับรถเฉยๆแล้วคนที่ไม่ได้ดูป้ายสัญลักษณ์ กลับรถไม่ได้ดูป้ายบอกทางไม่ได้ดูอะไรก็ก็ขับห่อแนบมาแล้วก็ คันหนึ่งกำลังจอด รอกลับรถรอฝั่งหนึ่งว่างอยู่ คันหนึ่งก็ห่อแนบมาด้วยความเร็วก็เกิดอุบัติเหตุ ผมจะชินเส้นทางเส้นนี้มากเพราะว่าผ่านสัญจรไปมาเป็นประจำแต่ก็ประมาทไม่ได้ เพราะว่า เกิดอุบัติเหตุบ่อยจริงๆที่นี่ รถมาด้วยความไวความเร็ว มันจะมีจุด ที่เป็น จุดอันตรายอ่ะก็คือที่กลับรถแล้วก็เป็นทางทางร่วม เป็นทางร่วม อย่างตอนนี้ผมอยู่ในบางนาตราดนี่เป็นทางพิเศษ ก็คือมีทางด้านนอกคู่ขนานมาอยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเข้ามาร่วม คนที่มาเร็วๆก็จะชนกัน หรือเวลากลับรถจากฝั่งขวา ไปอีกฝั่งหนึ่งของถนน บางนาตราดเนี่ย ก็จะเกิดอุบัติเหตุชนกันเหมือนกัน วันนี้ถือว่าน้อยรถถือว่าน้อยในในเวลานี้นะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาอย่างเงี้ยเวลารถแน่นเลย ทุ่มสองทุ่มนี่ รถใหญ่ยึดหมดเลย สามเลนสี่เลนนี่เต็มหมดเลย เมื่อครู่นี่ก็เป็นรถใหญ่รถบรรทุกใหญ่ ชนรถเก๋ง ชนกลางลำเลย เป็น เส้นทางที่ ผิวการจราจรก็ไม่ค่อยจะสม่ำเสมอนะมีไม่ไม่เรียบไม่ เป็นหลุมเป็นร่องเป็นเนินเป็นขรุขระเป็นไม่เท่ากัน มีสูงมีต่ำคือเอามาปะตรงนั้นทีก็ปูดขึ้นมาทีตรงนั้นก็ต่ำลงไปทีนึงนะมันจะไม่เสมอกัน เวลารถวิ่งมาเร็วๆมันก็เหิน เหินยิ่งฝนตกอย่างนี้มีน้ำขังก็จะเหินน้ำ ก็ยิ่งอันตราย มันอันตรายมากสำหรับคนที่ขับรถไม่รู้ทางนี่ ไม่ไม่ควรขับด้วยความเร็วสำหรับเส้นทางเส้นนี้ และบางนาตราดเนี่ย ช่วงที่ออกจากบางนามาเนี่ยจะเป็นถนน เลนกว้าง พอวิ่งมาวิ่งมาเนี่ย มาถึงบาง บางพลี เข้ามาที่ บางบ่อบางพลีน้อยเนี่ยจะเป็นถนนแคบนะ ถนนจากสี่เลน ก็จะเหลืออยู่สามเลนสองเลน วิ่งไปถึงชลบุรีหรือสองเลน บางนาตราดถนนจะไม่ ไม่เสมอกัน มันจะค่อยๆเป็นคอขวดบีบเข้าไปเรื่อยเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ชินทางก็จะเหยียบเหยียบเหยียบด้วยความเร็ว จากนั้นถนนก็จะหายไปเลนหนึ่งหายไปเลนหนึ่งไป จนเหลือสองเลน ซึ่งเป็นอันตราย เนี่ยพอออกมา ออกมาเลนซ้าย ออกมาเลนซ้าย ก็จะเห็นว่าฝนตกหนักมาก เนี่ยมีรถบรรทุกขนาดใหญ่ เราก็ต้องตามก้นเข้าไป เพราะว่าจะออกข้างหน้า ลากลงไปแล้วคันหนึ่ง น้ำท่วมนะเนี่ย น้ำน้ำท่วมถนนตรงนี้เป็นแอ่ง เป็นแอ่ง ลึกเลย ลุยน้ำ ผมก็จะเป็นช่วงสะพาน แต่ละสะพานเนี่ยก็คือมันเป็นคลอง แถวบางนาตราดเนี่ยคลองมันจะเยอะ มันก็จะเป็นที่สูงที่ต่ำที่สูงที่ต่ำที่สูงที่ต่ำเป็นอย่างนี้ไปตลอดแนว ข้างหน้าเนี่ยซ้ายมือ ก็เป็นทางออกผมก็จะออกทางนี้ แต่ในขณะที่ทาง ตรงมาจากซ้ายมือ ก็จะเป็นทางขึ้นสะพานยูเทิร์นกลับรถ กลับรถ ตรงนี้ก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยเหมือนกัน เกิดอุบัติเหตุบ่อยเหมือนกันเพราะว่าไม่ไม่ค่อยยอมกัน เนี่ย มันจะสวนกันในอย่างผมออกมาเลนนี้ แต่ฝั่งทางตรงก็เข้าไป ชิดขวาชิดขวาก็จะเข้าไป สะพานยูเทิร์น เนี่ยน้ำขัง น้ำท่วมขังสูงพอสมควร ก็จะรอ กลับรถ ไปอีกฝั่งหนึ่ง สะพานยูเทิร์นนี่ก็ ห่าง ระยะห่างพอสมควรจากจุดหนึ่งไปหาจุดหนึ่งเนี่ย ห่าง เนี่ยมันจะเป็นแอ่งมันสูงแล้วมันแอ่งอยู่เรื่อยตลอด อะไรทางเลยจะรอเส้นทางเลยก็จะเป็นอย่างนี้คือถนนบางนาตราดสภาพถนนเป็นอย่างนี้ คือใครไม่รู้ทาง